ห้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า เวลา ห้านาฬิกา จะเกิดการระเบิดใต้ทะเลครั้งใหญ่บริเวณทางใต้ของญี่ปุ่น ไม่ได้เขียนอ้อม ไม่ได้เขียนเป็นกลอน ไม่มีปริศนาทำให้ตีความ แต่ใส่วันใส่เวลามาเป๊ะๆ แล้วบอกเลยว่าจะเกิดการระเบิดใต้ทะเล ที่แรงขนาดทำให้คลื่นสึนามิสูง หนึ่งร้อย ฟุต พุ่งถล่มประเทศรอบมหาสมุทรแปซิฟิก ทั้งญี่ปุ่น ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย ไต้หวันจีน และอีกหลายพื้นที่ที่อยู่ในแนวเสี่ยงโดนลูกหลงเต็มๆ แล้วการระเบิดใต้ทะเลคืออะไร มันคือปรากฏการณ์ที่ภูเขาไฟใต้ทะเลลึกเกิดการระเบิดอย่างรุนแรง จนพ่นลาวา เถ้าถ่าน และแก๊สพุ่งขึ้นทะลุผิวน้ำ ถ้ามันแรงพอ มันสามารถดันพื้นทะเลให้ยกตัว เกิดแรงสั่นสะเทือนมหาศาล จนทำให้เกิดสึนามิ หรือบางครั้งถึงกับเปลี่ยนรูปร่างของภูมิประเทศใต้น้ำไปเลยก็มี เรื่องแบบนี้ไม่ได้เกิดแค่ในหนัง เพราะมันเคยเกิดขึ้นจริงในอดีต อย่างกรณีที่หนักที่สุดคือการากาตัว ปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสาม อยู่ตรงช่องแคบซุนดา ระหว่างเกาะชวากับสุมาตราอินโดนีเซีย มันปะทุจนเสียงระเบิดได้ยินไกลถึงออสเตรเลีย อินเดีย บางคนอยู่ใกล้ขนาดแก้วหูแตก เสียงมันแรงจนสะเทือนรอบโลกถึงสี่รอบ ที่น่ากลัวกว่าคือแผ่นดินส่วนหนึ่งของเกาะถล่มยุบลงทะเลทันที ทำให้คลื่นสึนามิสูงกว่า สี่สิบ เมตร พุ่งเข้าถล่มฝั่งชวา และสุมาตราแบบไม่ให้ตั้งตัว คนตายเกือบ สี่หมื่น คนในเวลาไม่กี่นาที ไม่มีสัญญาณเตือน ไม่มีอะไรเลย มันมาไวอย่างกับฉากเปิดหนังหายนะ อีกเคสที่ยังสดๆ คือการระเบิดของภูเขาไฟใต้ทะเลฮังกาตองกาในปี สองพันยี่สิบสอง ที่แรงจนได้ยินเสียงถึงอลาสก้า และทำให้เกิดสึนามิพัดไปไกลถึงญี่ปุ่น สหรัฐ และประเทศรอบแปซิฟิกอีกเพียบ ทั้งที่จุดระเบิดอยู่กลางมหาสมุทรแถบตองกา แอดบอกเลยนะ มันไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป เพราะปลายปี สองพันยี่สิบสาม จนถึงต้นปี สองพันยี่สิบสี่ ญี่ปุ่นก็เจอของจริงแล้ว ตรงหมู่เกาะโองาซาวาระ ทางตอนใต้ของญี่ปุ่น เกิดภูเขาไฟใต้ทะเลปะทุขึ้นจริงๆ แถมไม่ได้เบาๆ ด้วย เพราะพ่นลาวาจนดันพื้นทะเลขึ้นกลายเป็นเกาะใหม่โผล่มาให้เห็นต่อหน้าต่อตา และจุดที่มันระเบิดนี่แหละ อยู่บนแนวที่เรียกว่าวงแหวนไฟ หรือ Ring of Fire ซึ่งเป็นแนวเปลือกโลกที่ล้อมรอบมหาสมุทรแปซิฟิก เป็นจุดที่แผ่นเปลือกโลกหลายแผ่นมาชนกันตลอดเวลา พูดง่ายๆ คือเป็นแหล่งรวมของภัยธรรมชาติแบบครบเซตทั้งแผ่นดินไหว ภูเขาไฟ สึนามิ อยู่ตรงไหนของเส้นนี้ มีสิทธิ์โดนหมด แอดอยากให้คิดดีๆว่าจุดที่เธอทำนาย กับจุดที่มันระเบิดจริง มันใกล้กันขนาดไหน แล้วแรงของการปะทุขนาดดันเกาะใหม่ขึ้นมาเนี่ย ถ้าแรงกว่านั้นอีกนิด จะเกิดอะไร นักธรณีญี่ปุ่นยังออกมาบอกด้วยว่า บริเวณนี้เคยมีประวัติการระเบิดใหญ่เมื่อหลายร้อยปีก่อน และยังเป็นแหล่งที่สะสมพลังงานไว้มหาศาล ถ้ามันปลดปล่อยออกมาพร้อมกับแรงอัดที่พอเหมาะพอดี คลื่นสึนามิระดับ หนึ่งร้อย ฟุต ก็ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันเลย ที่น่าขนลุกกว่านั้นคือ คลื่นที่ถล่มโทโฮคุในปี สองพันสิบเอ็ด สูงสุดก็แค่ประมาณ สามสิบ เมตร หรือราว เก้าสิบแปด ฟุต ซึ่งก็ใกล้เคียงกับตัวเลขที่ทัตสึกิเรียว เขียนไว้แบบหลอนๆ แอชว่าคำทำนายนี้มันไม่ใช่แค่เขียนเอามัน แต่มันเริ่มโยงกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงแบบทีละจุด เหมือนจิ๊กซอว์ที่เริ่มต่อกันครบหน้า ถ้ามันเกิดขึ้นจริงในวันที่เธอบอกไว้ รอบนี้อาจไม่ใช่แค่ญี่ปุ่นที่ต้องเตรียมรับมือ แต่พวกเราทั้งแถบแปซิฟิก ก็คงต้องตั้งสติให้ดีเหมือนกัน ทางการญี่ปุ่นเองก็เตือนแล้ว ก่อนหน้านี้ที่แอดเล่าให้ฟังทั้งหมด มันอาจจะดูเหมือนแค่เรื่องเล่าจากฝันของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ไม่ค่อยมีใครสนใจ แต่ตอนนี้สิ่งที่ทำให้ขนหัวลุกจริง ๆ ก็คือ รัฐบาลญี่ปุ่นดันออกมาเตือนในทิศทางเดียวกันแบบไม่มีนัดหมายเลยสักนิดเอกสารจากคณะกรรมการแผ่นดินไหวญี่ปุ่นที่อยู่ใต้การดูแลของสำนักนายก และกระทรวงวิทยาศาสตร์เขาระบุแบบไม่อ้อมค้อมว่า มีโอกาส เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะเกิดแผ่นดินไหวขนาด แปดจุดศูนย์ ถึง เก้าจุดศูนย์ ภายใน สามสิบ ปีข้างหน้า และจุดที่เสี่ยงที่สุดก็คือร่องลึกนันไค หรือที่เขาเรียกกันว่านันไคทูซึ่งพิกัดมันดันไปตรงกับจุดที่ทัตสึกิ เรียวเขียนไว้ในฝันเป๊ะๆว่าจะเกิดการระเบิดใต้ทะเล ร่องลึกนันไคเนี่ย มันคือจุดที่แผ่นเปลือกโลกฟิลิปปินส์กับยูเรเชียมาชนกันอยู่ใต้ทะเลทางใต้ของญี่ปุ่น ตั้งแต่ชิซูโอกะไปจนถึงเกาะคิวชู ซึ่งตามสถิติมันจะปล่อยพลังงานระเบิดออกมาทีใหญ่ๆ ทุก เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ปี และไม่ใช่แค่แผ่นดินไหวเฉยๆ แต่มักพ่วงสึนามิลูกโตเข้าฝั่งแบบไม่ให้ตั้งตัว แผ่นดินไหวนัมปูปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก กับนันไคปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ นี่คือสองครั้งล่าสุดที่เกิดขึ้นจริง บ้านพัง เมืองจม คนหนีไม่ทัน แล้วเขาก็เริ่มพัฒนาระบบเตือนภัยกันตั้งแต่นั้นมาเลย ญี่ปุ่นเขาไม่ใช่ประเทศที่ปล่อยให้โชคชะตาเล่นงานฟรีๆนะ เขาทุ่มงบใส่ระบบจำลองแผ่นดินไหวเต็มเหนียว มีทั้งซูเปอร์คอมพิวเตอร์ เซ็นเซอร์ใต้ทะเล เครื่องจับแรงสั่นสะเทือนและอื่นๆ คิดละเอียดถึงขั้นจำลองพฤติกรรมของคนเดินเท้าว่า ถ้าเกิดแผ่นดินไหวจะวิ่งไปทางไหน จะติดตรงไหน จะรอดได้ยังไง ทีนี้รายงานล่าสุดเดือนมีนา สองพันยี่สิบห้า เขาฟันธงไว้เลยว่า ถ้าเกิดแผ่นดินไหวที่ร่องลึกนันไคขึ้นมาจริง คนอาจตายถึง สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน คน และความเสียหายทางเศรษฐกิจก็หนักระดับล้านล้านเยน ไม่ใช่เล่นๆ แต่ตัวเลขมันยังไม่น่ากลัวเท่าภาพที่อาจจะตามมา บ้านพังทั้งเมือง โดยเฉพาะย่านใหญ่ๆ อย่างโอซาก้าโคจิ หรือชิซุโอกะ ที่คนอยู่เยอะ แถมเป็นจุดเศรษฐกิจหลักของประเทศ ไฟฟ้า ประปา มือถือ อินเทอร์เน็ต หายหมด การสื่อสารจะเป็นศูนย์ รถไฟใต้ดิน รถไฟฟ้าความเร็วสูงหยุดทันที ขนส่งทุกอย่างชะงักหมด สนามบิน ท่าเรือริมทะเลจม ไม่ใช่จมนิดเดียวนะ จมหาย ระบบขนส่งอาหารยาของจำเป็นจะเข้าไม่ได้ ออกไม่ได้ คนจะเริ่มขาดของกินของใช้ แล้วถ้าสึนามิตามมาภายในไม่กี่นาทีแบบที่เคยเกิดในอดีตจริงๆ คนที่อยู่ริมทะเลอาจไม่มีแม้แต่โอกาสจะลุกจากเก้าอี้เลยด้วยซ้ำ ศูนย์กลางโรงงานอุตสาหกรรม พลังงานในคันไซ รวมถึงโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ในเขตนั้น ถ้าโดนด้วยก็อาจกลายเป็นวิกฤตระดับประเทศทันที ไม่ใช่แค่แผ่นดินสะเทือน แต่ทั้งระบบจะงนเงนไปหมดแล้วแอดอยากให้คิดดูดีๆ ว่าถ้ามันเกิดตอนตีห้าตามที่ทัตสึกิ เรียวเขียนไว้จริงๆ ซึ่งเป็นเวลาที่คนส่วนใหญ่ยังหลับอยู่ หรือกำลังจะเดินออกจากบ้าน นี่แหละจังหวะโคตรอันตราย เพราะไม่มีใครเตรียมใจทันเลย และทั้งหมดนี้ ดันไปตรงกับฝันของคนที่ไม่มีตำแหน่ง ไม่มีเครื่องมือ ไม่มีวิทยาศาสตร์ ไม่มีอะไรนอกจากสมุดเล่มเดียวกับลางสังหรณ์ในหัว แอดว่านี่แหละที่มันพีค เพราะมันทำให้เรื่องที่เคยถูกมองว่าเพ้อเจ้อเริ่มกลายเป็นอะไรที่เราต้องตั้งใจฟังมันมากขึ้นทุกทีทุกที แล้วถ้ามันเกิดขึ้นจริงล่ะ ถ้าคุณมีเวลาอีกแค่สามเดือน ก่อนที่อะไรบางอย่างจะกวาดทุกอย่างไป คุณจะทำอะไรกับมัน